เรื่องประสบการณ์จริง ผีสิงร่าง โดย ญาณกร บางครั้งเรื่องภูตผีลี้ลับบางอย่าง มันก็ยากที่จะอธิบาย ใครไม่เจอกับตัว ก็ยากที่จะเชื่อ ดังเช่นเรื่องที่ผมจะเล่าต่อไปนี้ ย้อนไปเมื่อ 17 ปีก่อน คือตอนนั้นผมทำงานอยู่ที่ห้างค้าปลีกแห่งหนึ่ง ย่านรัตนาธิเบศร์ ไม่ไกลจากสถานีดาวเทียมไทยคม เป็นห้างขนาดเล็ก เนื่องจากทำเลไม่ค่อยดี เข้าออกค่อนข้างยากในสมัยนั้น ยอดขายจึงมักไม่ค่อยเป็นไปตามเป้า ทำให้ฝ่ายบริหารเครียดเคร่งกันเกือบทุกเดือน สารพัดปัญหารอให้แก้ไข แต่อย่างว่าทำเลไม่ดี ทำยังไงยอดขายมันก็ไม่กระเตื้อง ผมย้ายจากสาขาสุวินทวงศ์มารับตำแหน่งผู้จัดการฝ่ายที่นี่ ตอนไปอยู่แรกๆ ก็มีสัญญาณเตือนแล้วละ คือมีหลายคนทักผมอยู่บ่อยๆว่า หน้าตาหมองคล้ำเหมือนคนโดนของ ซึ่งตอนนั้นผมก็ไม่ได้ใส่ใจอะไร เพราะคิดว่าคงเกิดจากที่ตัวเองโหมงานมากจนเกินไป ผมทำงานอยู่ฝ่ายสินค้าอุปโภคบริโภค มีผู้ใต้บังคับบัญชาโดยตรงในอีก 5 แผนกจำนวนหลายสิบคน งานห้างนั้นนับว่าเป็นงานที่วุ่นวาย และมีปัญหาให้แก้ไขเกือบทุกเวลา พอๆกับยอดขายที่ต้องทำให้ได้ตามเป้าอันสูงลิบ ฉะนั้นมันจึงเป็นงานที่หนักหนาสาหัสสากรรจ์ ใครไม่เคยสัมผัสงานประเภทนี้มาก่อน อย่าได้ด่วนคิดว่าได้ทำงานในห้องแอร์แล้วสบายเชียวนะครับ คนจบตรีจบโทหลายๆคนยังถอนหายใจดังๆว่ามันงานนรกชัดๆ กรรมกรที่ห้องแอร์ดีๆนี่เอง ใครไม่เชื่อก็ลองแอบถามเอากับพนักงานดูก็ได้นะครับ สาขานี้ปัญหาเยอะครับ เพราะเป็นสาขาที่ยอดขายไม่ดี อยู่อันดับท้ายๆจากสาขาทั้งหมด ผมต้องเสียเวลาสะสางอยู่นานหลายเดือนกว่าจะเข้ารูปเข้ารอย ปัญหาต่างๆคลี่คลายไปในทางที่ดี จนกระทั่ง1 ปีผ่านไป งานทุกอย่างจึงเริ่มลงตัว ลูกน้องทำงานได้ตามที่หวัง ทว่าชีวิตคนเรามันก็แปลกครับ งานกำลังรุ่งๆ ผมกลับเจอมรสุมทางสุขภาพ คือเริ่มปวดหัวบ่อยขึ้น เข่าก็มีอาการบวม บวมๆยุบๆอยู่อย่างนั้น แต่ก็ไม่หาย วันไหนต้องเดินมากๆ มันก็บวมเป่งตึงไปทั้งหมด เวลาเดินก็จะได้ยินเสียงกระดูกข้อเข่าดังกึก กึก กึก และก็รู้สึกเจ็บเวลาเดินมากๆ และถ้าวันไหนเดินมาก มันก็จะเจ็บร้าวไปทั้งท่อนขา ผมเริ่มกังวลว่าสักวันหนึ่งตัวเองอาจจะต้องพิการกลายเป็นคนขาเป๋เอาแน่ๆ ก่อนหน้านี้ผมเคยมีอาการเข่าซ้ายบวมเรื้อรังมานานเกือบ2 ปี จนต้องเข้ารับการผ่าตัดมาแล้วครั้งหนึ่ง เป็นการผ่าตัดแบบที่ต้องเสี่ยง เพราะหมอก็ไม่กล้าฟันธงว่าผ่าแล้วจะหายขาด การผ่าตัดเป็นแค่ทางเลือกหนึ่งของการรักษา เนื่องจากหมอยังไม่สามารถระบุสาเหตุที่แท้จริงของการบวมได้ หลังจากเอ็กซเรย์และเจาะเอาน้ำเลือดน้ำหนองในข้อเข่าไปตรวจมาแล้วนับครั้งไม่ถ้วน แต่การผ่าก็ยังมีโอกาสหายขาดมากกว่าการเจาะเอาน้ำออกในทุกเดือน ผมจึงเลือกทางนี้เพราะต้องการหายขาด การผ่าตัดครั้งนั้น ผมต้องพักรักษาตัวอยู่นานร่วม3 เดือน ทว่าหลังจากผ่าตัด ขาผมกลับเป็นปกติได้เพียงแค่ปีเดียว อาการบวมยังบอกสาเหตุไม่ได้ก็กลับมาอีก ครั้งนี้ผมวิตกมากกว่าครั้งก่อน เพราะยังจำความทุกข์ทรมานจากการผ่าตัดครั้งนั้นได้ดี การผ่าตัดเข่านี่ทำอะไรก็ลำบาก เพราะยืนและเดินไม่ได้ เข้าห้องน้ำทีต้องคลานเข้าไป ลำบากมาก ถ้านึกเห็นสภาพของผมไม่ชัดเจน ก็ลองนึกถึงหมาที่ถูกรถทับครับ เวลามันจะไปไหนก็ต้องลากขาไปกับพื้น ช่วงพักรักษาตัวในเดือนแรกของผม สภาพมันเป็นอย่างนั้นจริงๆ กระทั่งวันหนึ่งขณะกินข้าวกลางวันอยู่กับเพื่อนๆผู้จัดการ พี่นัทก็ไปเปรยว่าอยากไปดูดวง เพราะไม่ได้ดูมานานแล้ว พร้อมกับเล่าถึงสรรพคุณความแม่นระดับประเทศ และเน้นว่าของจริง เจ๊หนูผู้จัดการฝ่ายเสื้อผ้า รวมทั้งพี่อ้อผู้จัดการสาขาของเรา นิ่งฟังอย่างตั้งใจสลับกับสอบถามข้อมูลอย่างละเอียด ถ้าจะไปต้องนานหน่อยประมาณเดือนนึง พี่นัทบอกทุกคน ทำไมล่ะ เจ๊หนูถาม ก็คิวแน่นต้องรอเป็นเดือนเลยตอนนี้ พี่นัทผู้สันทัดกรณีชี้แจง ซึ่งนานขนาดนี้ใครจะไปรอ ผมแอบคิดในใจ แต่ที่ไหนได้ผู้จัดการสาขากลับบอกให้จองเลย4 คิว คือจองให้ผมด้วย ผมจึงปฏิเสธไปตรงๆว่า ไม่ต้องก็ได้ครับ เพราะผมไม่เชื่อเรื่องทำนองนี้อยู่แล้ว แต่ทุกคนก็ยังคะยั้นคะยอ พวกเราผู้จัดการไปก็ต้องไปกันหมดนี่แหละ จะให้ขาดฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งได้ยังไง ผมจึงบ่ายเบี่ยงว่าไม่อยากเสียเงิน เจ้านายก็เลยออกให้ นั่นจึงเป็นเหตุที่ทำให้ ผมและเพื่อนได้พบกับเรื่องราวอันระทึกขวัญในค่ำคืนนั้น1 เดือนผ่านไปถึงวันนัด ทุกคนรีบเคลียร์งาน 6 โมงเย็นก็เดินลงมาพร้อมกันที่เจ้า Honda Accord รถประจำตำแหน่งของพี่อ้อ พี่นัทบอกว่านัด2 ทุ่มต้องไปให้ทัน พี่อ้อว่าแค่สุขาภิบาล3เหยียบแป๊บเดียวก็ถึง แต่ขับพ้นห้างไปได้หน่อยเดียว รถก็จอดแช่เป็นแพยาวอยู่ตรงแยกแคราย เจ้า Honda Accord คันโต 150 แรงม้า จึงทำได้เพียงคลานไปอย่างเชื่องช้า กว่าจะหลุดจากรถติดและไปถึงจุดหมายก็ปาเข้าไปเกือบ2 ทุ่ม ทำเอาเหนื่อยทั้งคนขับและคนนั่ง ทุกคนให้เกียรติผู้อาวุโส พี่อ้อดูเป็นคนแรก เจ๊หนูเป็นคนที่สอง ทั้งสองใช้เวลาคนละชั่วโมงก็กลับลงมา ราว4 ทุ่มก็ถึงคิวของผม ห้องดูดวงนั้นอยู่บนชั้น3 เป็นห้องเล็กๆ พื้นที่เกือบครึ่ง เป็นที่ตั้งของโต๊ะหมู่บูชาที่เต็มไปด้วยพระพุทธรูปน้อยใหญ่ และองค์เทพต่างๆมากมาย พรั่งพร้อมด้วยดอกไม้และเครื่องไหว้นานา บนเพดานมีผ้ายันสีขาวผืนใหญ่ขึงตึงไว้ ภายในนั้นอบอวลไปด้วยกลิ่นธูปและกลิ่นกำยาน หญิงวัยกลางคนนุ่งขาวอย่างชีพราหมณ์ นั่งอยู่ด้านหน้าโต๊ะหมู่บูชา ซึ่งเป็นที่รู้จักกันในนามว่าอาจารย์กระปุก อันดับแรกที่แกให้ทำก็คือ จุดธูปเทียนไหว้พระ เอาเงินค่าดูใส่ไว้ในพานแล้วตั้งจิต แล้วว่าตามเพื่อเป็นการเปิดดวงอะไรนี่แหละ เสร็จแล้วถึงได้เริ่มดูดวงชะตา อาจารย์กระปุกถามชื่อ วันเดือนปีเกิด ผมก็บอกไป และพยายามคาดเดาว่าหมอดูท่านนี้จะว่ายังไง หลอกถามข้อมูลส่วนตัวก่อนไหม แต่ปรากฏว่าอาจารย์ท่านนี้ก็ไม่ได้เอ่ยถามอะไรอีก นอกจากก้มหน้าก้มตาบวกตัวเลขบนกระดานไป ก่อนจะเงยขึ้นมองหน้า มีเจ้ากรรมนายเวรตามเราอยู่นะ แกเอ่ยทักด้วยเสียงเรียบๆ เอาแล้วไง เริ่มคำทำนายก็เล่นผมซะแล้ว หวังจะให้ผมจิตตก เพื่อหวังผลอะไรบางอย่างแน่ๆเลย ข่าวมีออกให้เห็นอยู่บ่อยๆ ผมนึกอยู่ในใจ พี่นัทหลอกไม่ให้เสียเงินแล้ว ดวงเราเป็นดวงชะตาที่เกี่ยวข้องกับภูตผีวิญญาณสิ่งลี้ลับนะ เอ้าไปกันใหญ่แล้ว อีกหน่อยก็คงทำนายว่า ดวงตกต้องไปแก้กรรมปล่อยนกปล่อยปลาถวายสังฆทานแน่ๆ ประโยคต่อมา ดวงเราใกล้จะตาขาดแล้วนะ ผมสะดุ้งเฮือกมองหน้าอาจารย์กระปุก อารมณ์ภายในชักกุ่นละ พอชักเล่นหนักขึ้นทุกที นามสกุลเนี่ยมีปัญหาจริงๆ อาจารย์มองเห็นแต่ปราสาทเก่าๆ เหมือนของขอมของเขมรนู่นแน่ นามสกุลนี้เป็นของสูงของเจ้าทางเขมรเขา แต่บรรพบุรุษเราไปเอามา มันจึงต้องคำสาปมีอันเป็นไปทุกคน บ้าเหลวไหล ทุกวันนี้พี่ป้าน้าอาก็ยังอยู่ ไม่เห็นจะเป็นอะไร ผมนึกแย้ง แต่แกก็เหมือนจะล่วงรู้ความคิดผม ผู้หญิงนะใช้ไม่เป็นอะไร แต่ถ้าเป็นผู้ชายต้องมีอันเป็นไปทุกคน ประโยคนี้เองทำให้ผมหยุดคิด นิ่งคิด เฮ้ย ทุกวันนี้บรรดาญาติๆก็เหลือแต่ผู้หญิงนี่นา ส่วนผู้ชายน่ะเสียชีวิตไปกันหมดแล้ว ยกเว้นผมเพียงคนเดียว พ่อถูกรถชนตาย ปู่ถูกยิงตาย อาก็ถูกยิงตาย อาจารย์กระปุกเคี้ยวหมากหยับๆและพูดต่ออย่างกับตาเห็น ปู่เราเป็นคนมีวิชาอาคมแก่กล้ามาก ถ้าเพื่อนไม่ทรยศ ถอนวิชาเสียก่อน พวกที่มาฆ่า คงไม่มีทางทำอะไรปู่ได้หรอก คำพูดของอาจารย์กระปุก พาผมคิดย้อนกลับไปในอดีต ปู่นั้นขึ้นชื่อว่าอยู่ยงคงกระพัน ตำรวจนายอำเภอในสมัยก่อนจะไปจับโจรผู้ร้าย เป็นต้องมาหาปู่ถึงบ้าน ให้เป็นคนนำไปจับ แต่ในค่ำคืนหนึ่ง ปู่ก็ถูกยิงด้วยอาวุธ 3 ชนิด คือ M16 อาก้า และ SK พรรคพวกที่เคยปราบโจรผู้ร้ายด้วยกันแทบไม่อยากเชื่อ เมื่อได้ยินข่าวว่าปู่ถูกยิงตาย เพราะรู้กันในหมู่เพื่อนว่าปู่นั้นหนังเหนียวขนาดไหน ถูกโจรยิงจังๆยังไม่เป็นอะไร มีแต่รอยช้ำๆเท่านั้น ทุกคนเคยเห็นมากับตา บ้านใกล้ๆเล่าว่าคืนนั้นเสียงปืนดังสนั่น โดนขนาดนั้นก็คิดว่าปู่คงตายคาที่ แต่ความจริงปู่นอนอยู่โรงพยาบาลได้ถึง4 คืน สร้างความประหลาดใจให้กับหมอพยาบาลเป็นอย่างมาก หลังจากพูดถึงเรื่องราวในอดีตของปู่ ก็พูดถึงเรื่องสุขภาพของผมว่าขาข้างซ้ายที่มีปัญหา ถึงจะไปผ่าตัดอีกก็ไม่หายขาดหรอก ผมขนลุกเกลียว ไม่รู้ว่าแกรู้ได้อย่างไง ว่าผมคิดจะผ่าตัดอีก เพราะตอนเดินเข้าห้องมา ผมก็ไม่ได้แสดงอาการใดๆให้แกเห็นเลย เพราะมันไม่ได้มาจากโรคภัยไข้เจ็บ ไม่งั้นหมอที่รักษาเราคงหาสาเหตุเจอไปแล้ว แต่อาการของเราน่ะ เกิดจากเจ้ากรรมนายเวรที่ตามเราอยู่ แฝงเราอยู่ เขาอยู่รอบๆบ้าน เราไปเหยียบเขามาตั้งแต่เล็ก แล้วอาจารย์กระปุกก็บอกว่าวิญญาณนั้นก็คือพี่ชายของเราที่แม่เราแท้งไปนั่นเอง ผมขนลุกอีกคำลบ เพราะเรื่องนี้แม้แต่น้องสาวทั้งสองคนก็ยังไม่เคยรู้ รู้กันแต่เฉพาะผมกับแม่เท่านั้น เพราะท่านเล่าให้ผมฟังก่อนท่านจะเสียเพียง3 ปี อาจารย์กระปุกขยายความเกี่ยวกับดวงวิญญาณนี้ว่า เขาเคยเป็นเพื่อนร่วมน้ำสาบานกับเรา เมื่ออดีตชาติ เคยเป็นทหารด้วยกัน เคยกรีดเลือดสาบาน เคยสัญญากันว่าจะรักกันเป็นพี่เป็นน้อง และจะอยู่ดูแลกันทุกชาติ แต่เขาถูกระเบิดตายเสียก่อน พอมาชาตินี้ เขายังไม่ทันเกิดก็มาตายอีก ส่วนเราเกิดมาเป็นน้องเขา และรอด ดวงวิญญาณเขาจึงเฝ้ารอ ไม่ยอมไปไหน ยังวนเวียนอยู่ใกล้ๆ รอคอยเวลาที่จะได้ไปใช้ชีวิตอยู่ในภพภูมิเดียวกัน ซึ่งก็คือ รอให้เราตาย หรือทำให้เราตาย ตอนแรกๆที่เขาแฝงอยู่ เขาทำอะไรเราไม่ได้ เพราะดวงเรายังแข็งอยู่ จวบจนเราอายุย่าง 33 คือปีนี้ ดวงเราตกต่ำที่สุด เขาจึงมีพลังมากพอที่จะเอาเราไปอยู่ด้วย ทุกวันนี้ที่ขาเราบวมแบบที่ไม่มีที่มาที่ไป ก็เป็นผลข้างเคียงจากที่เขาแฝงอยู่เป็นเวลานาน พอตอนที่เป็นทหาร ขาซ้ายเขาถูกระเบิดจนขาด แล้วอย่างนี้จะแก้ยังไงล่ะครับอาจารย์ ผมเอ่ยถาม ไปทำบุญถวายสังฆทาน ถวายผ้าห่อศพ อุทิศส่วนบุญส่วนกุศลไปให้เขาเร็วที่สุด ส่วนเขา เดี๋ยวอาจารย์จะลองทำพิธีให้ ไม่ให้เขาติดตามเราอีก อาจารย์กระปุกสวดมนต์อยู่พักใหญ่ก็ยืนขึ้นยกเท้าเหยียบไปที่บ่า ทำอยู่หลายที วินาทีนั้นไม่รู้อุปทานไปเองหรือเปล่า ตัวผมรู้สึกเบา หลังทำพิธีเสร็จผมก็กลับลงไปให้พี่นัทขึ้นมาดูบ้าง ซึ่งตอนนั้นผมก็คิดว่าทุกอย่างคงเรียบร้อยแล้ว วิญญาณที่แฝงอยู่ คงไม่มารบกวนอีก พี่นัทมาดูบ่อยใช้เวลาไม่นานก็กลับลงมา ยิ้มแป้นลงมาเลย เจหนูเลยแซวว่าสงสัยจะได้เนื้อคู่ เวลานั้นเกือบเที่ยงคืน บ้านเรือนใกล้เคียงปิดนอนกันหมดแล้ว บรรยากาศภายในซอยจึงเงียบวังเวงมาก ก่อนกลับพวกเราทุกคนขึ้นไปกราบลาอาจารย์กระปุก ผมนั้นพิเศษกว่าคนอื่น เพราะต้องวางเงินค่าครูเพิ่มอีก 12 บาท แต่พอผมวางเงินเท่านั้นละหน้าก็มืดจนลุกไม่ขึ้น หัวหมุนเคว้ง อาการคล้ายคนเมา จนต้องนั่งหลังพิงฝา พยายามฝืนลุก แต่ลุกยังไงก็ลุกไม่ไหว เหมือนมีอะไรมากดทับ ยุ่งละ เขากลับมา ยังไงพวกเราไม่ต้องรีบกลับนะ เพราะถ้าขืนปล่อยน้องเขากลับไป ภายในสิ้นปีนี้ น้องเขาคงไม่รอดแน่ ระหว่างที่อาจารย์กระปุกทำพิธี ผมก็เริ่มรู้สึกหนักหัวมากขึ้นมากขึ้น สายตาก็เริ่มมองอะไรไม่ชัด ภาพตรงหน้าผ้าเรือน ก่อนจะดำมืดไปหมด ตามองอะไรไม่เห็นอีก เว้นแต่หูที่ยังได้ยินเสียง อาจารย์กระปุกสวดมนต์ไปพักใหญ่ จู่ๆก็มีเสียงใครไม่รู้ หัวเราะดังลั่นห้อง เสียงนี้ดังมาจากใกล้ๆตัว ผมรู้สึกอย่างนั้น เพื่อนเล่าให้ฟังในภายหลังว่าวินาทีนั้น หน้าตาผมบิดเบี้ยวน่ากลัวมาก นั่งแสยะปากหัวเราะให้อาจารย์กระปุกอย่างท้าทาย ออกไปจากน้องเขาดีๆเถอะ อย่าให้ต้องสู้กันเลย ไม่อยากทำนะ กูไม่กลัวมึง เฮ้อเฮ้อเฮ้อ อาจารย์เตือนแล้วนะ หลังจากนั้นเสียงสวดของอาจารย์กระปุกก็ดังขึ้นอีก ท่ามกลางเสียงหัวเราะเย้ย เสียงสวดมนต์ดังอยู่นานร่วมชั่วโมง เสียงหัวเราะท้าทายจึงค่อยๆเงียบหายไป และแทนที่ด้วยเสียงร้องไห้คร่ำครวญหนัก เหมือนคนที่กำลังเสียของรักไป หลังจากนั้นเสียงสวดของอาจารย์กระปุกก็ดังขึ้นอีก ท่ามกลางเสียงหัวเราะเย้ย เสียงสวดมนต์ดังอยู่นานร่วมชั่วโมง เสียงหัวเราะท้าทายจึงค่อยๆเงียบหายไป และแทนที่ด้วยเสียงร้องไห้คร่ำครวญเหมือนคนที่กำลังเสียของรักไป อย่าเอาน้องเข้าไปเลย อยู่กันคนละภพแล้ว ปล่อยเขาไปเถอะ เอาน้องเข้าไปก็เป็นเวรเป็นกรรมเปล่าๆ ตัวเองก็ไม่ได้ไปผุดไปเกิด ปล่อยเขาไปเถอะนะ ถ้าบุญกุศลถึงกันจริงๆในภพต่อๆไป ก็คงได้อยู่ด้วยกันนั่นแหละ อาจารย์กระปุกพูดปลอบอยู่นาน เสียงร้องไห้โหยหวนปานจะขาดใจจึงสงบลง เหลือแต่เพียงเสียงสะอื้นไห้ ไปเถอะ เดี๋ยวจะให้น้องเขาบวชอุทิศส่วนบุญส่วนกุศลไปให้ พอเสียงสะอื้นเงียบหาย อาจารย์กระปุกก็เริ่มสวดอีกครั้งหนึ่ง ก่อนจะหยิบตอกพรมน้ำมนต์มาแตะที่หน้าผาก พร้อมกับสวดกำกับ ซึ่งจุดนี้เพื่อนเล่าให้ผมฟังในภายหลัง และในความมืดที่ผมมองไม่เห็น ทันที่พรมน้ำมนต์แตะศีรษะ ผมก็เห็นแสงสีทองสว่างจ้า พุ่งวาบมาเป็นลำใส่หน้าผาก แสงจ้านั้นไม่ร้อน หากทำให้รู้สึกเย็นโปร่งโล่งสบาย แสงนั้นสว่างเรืองรองอยู่ครู่หนึ่ง แล้วค่อยๆลดความจัดจ้าลง จนเหลือแค่แสงสว่างภายในห้อง ผมกลับมามองเห็นได้ดังเดิม พร้อมกับรู้สึกโล่งศีรษะ ไม่ปวดหัว ไม่วิงเวียนอะไรอีกแล้ว อาจารย์กระปุกบอก เขาออกไปแล้ว พี่อ้อเจ๊หนูพี่นัทที่นั่งเบียดกันกลมด้วยความกลัวอยู่มุมห้อง มีสีหน้าโล่งใจ พี่นัทว่า ฉันคิดว่าแกจะโดนผีหักคอเอาสิแล้ว เหตุการณ์ระทึกขวัญจบลงด้วยดี แต่ผมยังต้องทำตามสัญญาผี คือการบวช หลังจากนั้นเพียงไม่กี่วัน เพื่อนๆผู้จัดการและพี่อ้อ จึงร่วมเป็นเจ้าภาพบวชให้ผมณวัดกลางบางซื่อในจังหวัดนนทบุรี และมันช่างน่าอัศจรรย์ คือหลังสึกออกมา อาการปวดหัวปวดเข่าที่มี ก็หายเป็นปลิดทิ้ง ราวกับมันไม่เคยเจ็บปวดมาก่อนในชีวิต ผมสามารถวิ่งเล่นไล่เตะบอลได้อย่างปกติ อาการทุกข์ทรมานเจ็บปวดไม่กลับมาอีกกระทั่งปัจจุบัน นี่แหละครับ คือเรื่องราวของผมที่ครั้งหนึ่งเคยถูกผีเข้ามาแล้ว แล้วท่านผู้ฟังล่ะครับ เคยมีประสบการณ์แปลกๆอย่างผมบ้างไหมครับ